สวัสดีครับ สวนน้อยทศพรสวนน้อยครับ พามาอัปเดตสวนน้อยหลังจากที่ผ่านไปก็สองสามอาทิตย์ บ่ได้อัปเดตมื้อนี้มาเบิ่ง การเจริญเติบโต เป็นจั่งใดแหน่ ผ่านไปสามอาทิตย์ บ่ได้ลงคลิปเลย บักหุ่งครับนี่ หุ่งแขกดำ อันนี้เบี้ยบักเขือ เบี้ยมะเขือเปราะ อันนี้พริกครับ หาลกออกมาจากทั่วทีปให้มันชำไว้ เพื่อได้ปลูกกินหน่วยใส่ตำบักหุ่ง อันนี้กระชายดำ กระชายดำ พวกเดียวกันเอาหัวมันเหน็บไว้ หลายกออยู่นี่ กระชายดำ เบิ่งกันต่อครับกระเจียวครับนี่ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง งามครับ งามเป็นพิเศษ ซื้อหัวพันธุ์มาสองร้อย เดี๋ยวพอถึงฤดูแล้งก็สิกู้หัวไว้ ไว้ปลูกปีหน้า ห้อยหมู่กันมาเก็บ เก็บเอาดอกมันครับ เก็บดอกก็เก็บบ่เป็น หาเอาแต่ดอกมัน บ่ดึงเอาไอ้ตรง ก้านดอกมันนำ นี่ครับกระเจียวผลลัพธ์เก็บดอก ได้ลวกเรื่อยอยู่ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ครับ เก็บดอกมาได้ ถ้าปลูกหลายๆเป็นงานเป็นนั่นก็สิ ดอกออกบ่ขาดดอกครับ ได้เก็บกินเก็บขายพร้อมพู้นน่ะ คิดว่าสิเอาไปทำพันธุ์ครับ เก็บไปปลูกบ้าน หลังจากที่มันลงหัวแล้ว เบิดฝนลงหัวก็สิขุดเอาหัวมันมาเก็บไว้ ไว้ปลูกปีหน้า ตะไคร้ ตะไคร้ก็ปลูกถิ่มๆไปก็ แตกกองาม ถอนหญ้าถอนยุงไป ทศพรสวนน้อย <coughs> บักถั่วก็หน่วยเริ่มสิวายแล้ว อันนี้ข้าวตองครับ ผักข้าวตอง คนลาวก็ชอบกิน ข้าวตอง ใบชะพลู ชะพลู ชะพลูใบใหญ่ครับ พันธุ์ใบใหญ่ บ่ได้รดน้ำแล้วสิเหี่ยวแล้วบักหุ่ง มะรุมนี่ใหญ่เร็วมากเลยมะรุมนี่ ได้เก็บยอดไปลวกแล้ว ถ้าเป็นดอกนี่ครับ เอาดอกมันไปลวกไปนึ่งใส่ปลานี่ครับ สุดยอดเลย ดอกมะรุม ดอกมะรุมกับฝักอ่อนมัน ฝักที่มันบ่ทันมีเส้นมีนั่นน่ะ บ่ทันลงเม็ด ฝักอ่อนอ่อนนี่คือบักถั่วนี่ครับ ไปลวกไปนึ่งกิน แกงส้มนี่สุดยอดเลยมะรุม มะรุมชะพลู นี่ครับชะพลู พันธุ์ใบใหญ่ มีกะเพรามาแกมพร้อม กล้องสั่นว่ะ ชะพลู ชะพลูพันธุ์ใบใหญ่ อันนี้ กะเพรา กะเพราก็งาม กะเพรางามๆเลย ใส่ ขั่วเนื้อ ขั่วกบ ขั่วปลาไหล โอ้ ขั่วหลายอย่างแซ่บ อันนี้ยี่หร่าครับ แถวบ้านเอิ้นผักอีตู่ใหญ่ ผักยี่หร่า เดี๋ยวสิเด็ดยอดไปชำขยายพันธุ์อยู่ ขยายพันธุ์เดี๋ยวเก็บไปปลูกบ้านต่อ หายากครับยี่หร่าเดี๋ยวนี้ กระเจียวอีกแปลงหนึ่ง แปดหลุมอยู่นี่ คนละแปลงกับเมื่อกี้นี่ หัวมันเหลือก็เลยมาเหน็บไว้นี่เป็นดอกครับ บ่ได้เก็บกินจนแก่แล้วนี่ ดอกแก่มัน ออกดอกเรื่อยๆครับ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ช่วงฤดูฝนนี่ออกเรื่อยๆ ผสมไปด้วยดอกไม้สวยๆ ประดับไปดอกไม้ อันนี้ เบี้ยผักชีฝรั่ง ยังบ่ใหญ่เลยใหญ่ช้า อันนี้ฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์เริ่มออกดอกแล้ว สามเดือนครับนี่ สามเดือน เดือนที่สี่น่าสิเห็นหน่วย อันนี้แขกดำกลายเป็นต้นตัวผู้ ถั่วก็สิวายเนาะ วายครับบักถั่ว อันนี้พริกกะเหรี่ยงก็รู้สึกว่าสิบ่พอน้ำจั่งใด รดน้ำก็รดประจำอยู่ น้ำมันซึมลงแล้วแห้ง มะเขือเทศ มะเขือน้อยครับนี่ มะเขือเทศน้อย เขือส้ม ใส่ตำบักหุ่งนี่คักอยู่ ต้นเดียว ปลูกได้หลายเดือน พอดีเด็ดยอดออกไปชำไว้ก็ติดเลยครับ มะเขือเทศ ฮอลแลนด์ กระเจี๊ยบ ดอกไม้ จุลินทรีย์ สูตรใดบุครับ บ่เห็น บ่เห็นมันแดงคือเขาเฮ็ด ผิดสูตรรึแนวใดบุ เบิ่งตัวอย่างมาจาก YouTube พอมาเฮ็ดแล้วบ่แดงคือของเขาเลย นี่ครับสังเกตต้นมะเขือเทศที่เด็ดยอดมาชำครับ ติด ติดแล้วครับ เขียว มีลูกติดยอดเลยนี่ นั่นเห็นบ่หน่วยมัน อันนี้ก็เพิ่งมาชำนี่ หน่วยก็แซ่บอยู่นะ เพิ่งเด็ดมาชำเมื่อกี้นี้ เอ้อ มีหน่วยติดแล้ว